สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ ค่ะ วันนี้พ่อใหญ่ก็จะไป ที่โรงพยาบาลค่ะ คุณหมอให้พ่อใหญ่ไป อัลตราซาวด์แผลนะคะ ที่โรงพยาบาล ใช่ไหมคะควานเลน
ครับวันนี้ก็เป็นนายแบบอีกเหมือนเดิมครับผม นายแบบจำโครงการนะครับ
เพราะว่าโครงการ ได้เครื่องอัลตราซาวด์มาใหม่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็คุณหมอก็อยากจะอัลตราซาวด์ดูแผลของพ่อใหญ่ค่ะ
ก่อน
แล้วก็วันนี้ก็จะให้
น้ำก่อน
สัตวแพทย์หญิงนะคะ ที่มาฝึกงาน
ฮะ
จะล้างแผลให้พ่อใหญ่ค่ะ ก็จะให้พ่อใหญ่ไปล้างแผลที่โรงพยาบาลนะคะวันนี้
อ๋อ โอ้โหตามโห เอา
วันนี้พ่อใหญ่ก็จะได้ คุณหมอมาล้างแผลให้นะ ก็จะให้พ่อใหญ่อาบน้ำค่ะ กินน้ำก่อนที่จะไปโรงพยาบาล
เสริมหล่อด้วยครับเสริมหล่อ
ไปโรงพยาบาลก็ต้องเสริมหล่อค่ะ <laughs> หล่อเสมอนะคะพ่อใหญ่
ครับ เราตลอดครับเวลาไปไหนมาไหนครับผม
ก็ขั้นตอนการ รักษาก็คงจะถ่ายให้ FC ได้ชมไม่ได้นะคะ
ก็ภาวนาขอให้อยู่ ขอให้หายนะ ขอให้ตื้นเร็วๆนะพ่อใหญ่นะ ขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ขอให้แผลตื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะพ่อใหญ่ ค่ะพ่อใหญ่ก็มาถึงแล้วนะคะที่โรงพยาบาล
ครับ ผมไม่ได้ล้างครับให้ หัว
ให้คุณหมอค่ะ คุณหมอฝึกงานค่ะ
ผมล้างครับวันนี้ครับผม แล้วก็เป็นผู้ช่วยนะครับวันนี้เปลี่ยนกันนิดนึงครับผม
พาเลนก็จะเป็นผู้ช่วยค่ะวันนี้ ค่ะ เดี๋ยวเสร็จสิ้นการล้างแผลแล้วก็อัลตราซาวด์ก็จะมาบอก FC นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อัลตราซาวด์แผลพ่อใหญ่กับล้างแผล ค่ะ ก็จะมาบอกนะคะ หลังจากที่อัลตราซาวด์แผลของพ่อใหญ่ เสร็จนะคะ
ครับผม
ก็คุณหมอจะอัลตราซาวด์ก่อนนะคะ แล้วค่อยทำแผลให้พ่อใหญ่ล้างแผลค่ะ ผลอัลตราซาวด์ก็คือ ที่แผลนะคะจะเป็นพังผืดค่ะ
ครับผม
แผลของพ่อใหญ่นะคะจะเป็นพังผืดอยู่ข้างในค่ะ
โอ้
แล้วก็จะมีเขาเรียกแคลเซียม
แคลเซียม
เกาะพังผืดอี
ครับผมอีกชั้นหนึ่งครับผม
กชั้นหนึ่งค่ะ
ก็เลยทำให้แผลไม่พ่อใหญ่ไม่หายนะครับผม
ค่ะก็จะทำให้แผลของพ่อใหญ่ไม่หายนะคะ
โอ้
ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่า แผลข้างในต้องไม่มีพังผืดนะคะแล้วก็ไม่มีแคลเซียมเกาะ
ครับ เพราะว่าพ่อใหญ่เป็นมานานนะครับผม
เพราะว่าแผลของพ่อใหญ่นี้เป็นแผลเรื้อรังมานานนะคะก็เลยมีพังผืดเกาะที่แผลค่ะ
ครับ
ก็คุณหมอก็บอกว่าการรักษาค่ะก็คือ ให้เราล้างแผล ของพ่อใหญ่ให้สะอาด
ครับผม
ทุกวันค่ะ ก็คืออย่างที่แม่ควานบอกนะคะว่า มีวิธีเดียวค่ะคือ
อืม
ที่หายล่ะคือต้องผ่าตัดเปิดปากแผลค่ะเปิดให้ถึงลึกที่สุดที่แผลข้างใน ก็ไม่สามารถจะทำได้นะคะ
มาทำไมพ่อใหญ่ไม่กินบ่ อืม
คุณหมอก็บอกด้วยค่ะว่าไม่สามารถจะเปิดได้กว้างขนาดนั้นนะคะเพราะว่าต้องกว้างจริงๆค่ะ แล้วก็มีอีกก็ต้องรออีกค่ะ
รอ
รออีกวิธีหนึ่งนะคะ
เครื่อง
คือเครื่อง เลเซอร์ค่ะ
ครับเลเซอร์นะครับผม
เครื่องเลเซอร์นี้นะคะ จะเป็น เครื่องที่จะ สามารถคือจะสลาย อะไรนะคอเลนเมื่อกี้ที่พูดลืมแล้วค่ะ
อะไรต้องลืมแล้วผม ก็ลืมง่ายครับผมสมองมันค่อยจะดีครับ
อะไรนะที่พังผืดค่ะ
สไลด์พังผืดนะครับผม
เครื่องเลเซอร์นี้ก็จะสลายพังผืดให้บางลงนะคะ
ครับ
แล้วก็จะกระตุ้นเนื้อเยื่อค่ะให้เกิดขึ้นมาใหม่
ครับผม
ค่ะ
โอ้แผลนี่ก็อยากเล่นกับควานครับดู <laughs> เราแงกครับผมโอ้
ก็อดทนนะพ่อใหญ่
ครับรอให้ได้เครื่อง อะไร
ก็ต้องรอเครื่องเลเซอร์นะพ่อใหญ่
ครับผม ก็มาได้ง่ายครับปี60อะไร ปีหน้าบอก
ก็อีกปี2ปีนะคะ
ครับผมปี2ปีรอปีใหญ่สู้ๆต่อไป
เพราะว่าก็
สู้นะพ่อใหญ่
คุณหมอว่า ให้เราล้างแผลให้พ่อใหญ่ให้สะอาดได้ทุกวันค่ะ
ครับ
เพราะว่ามีวิธีนี้วิธีเดียวนะคะ ที่ตอนนี้เราจะสามารถรักษาพ่อใหญ่ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่ไม่สามารถผ่าตัดเปิดปากแผลให้กว้างได้นะคะ
ครับผม ถ้าผ่าตัดนี่ก็เลือดจะออกก็อันตรายด้วยครับเลือดออกเยอะนะครับผม
ก็เพราะว่าต้องเปิดกว้างมากค่ะ
ครับ
เพราะว่าแผลของพ่อใหญ่มีเยอะ
โอ้
การเปิดปากแผลก็จะกว้างมาก
ครับผม
แล้วก็จะลึก
โอ้
ก็
อยาก
สู้ๆต่อไปนะพ่อใหญ่
กลับบ้านแล้วพ่อใหญ่
อดทนต่อไปนะครับ
ครับผม สู้ด้วยกันนะครับพ่อใหญ่สู้ไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมให้ FC ทุกท่านนะครับผม ไปรับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับในช่องพลายทองเงินนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับพ่อใหญ่สูง กดสูงครับเสียง
ขอบคุณค่ะ
หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ครับก่อน เออ